กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวย หนึ่ง วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปที่สอง บทที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ครับ สาธุ บทที่ สิบสี่ มหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกัมเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตภสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยธาปินามะภละวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิ ตา เยวะอปราชิตสังคันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีหิวะเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหันจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลาจขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโรทะภาสิสามิหิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวโหจะสิโลกมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตถสิตาเยสิตาคิริขภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมหังสา ภิสัมพุโนโอทาตมะนะสาสุทาวิปัสสนมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกตมัทธะ ตมัทธคุงสหัส สหัสสังอะทะสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนัตตมัทธคุงทิสาสัพพาภุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานาวะววคิตวานาจคุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปปุพโสสตะสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนสามิตาปัตปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสสนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตรโทปสสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสสตินาคานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตาปสสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายะสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสัง ปุริมะทิสังทะตระโททักขิเนนวิรุณหโก ปัจฉิเมนวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานะทังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเซโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคัมพัตจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหัตตัญชกากัมพลัสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัทธาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโซปาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ ปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนมัชฌะปตตาจิตรา สุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาหาสิสุปันนตะสุปันนโตเคมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหันอุปวะหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสะ จะยะสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะละ มันทวะลาหกาวสูนังวาสโวเซโทสโกปาคปุรินทโททเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิลิสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพพนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหารายะหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณา อาคูเวขนัสสาสหโอทาตะขยหาปโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารคชา มิสกาจะยะสสิโนทนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวะอภิวัสสติทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามากันทกาจยาสสิโน สัมพิตากาลมาเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมมิตาทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเย นะอาคัจชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินนะมะนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสภาคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมะมหาพรัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโส ทะเสทะอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชชะเตาอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเก มาระเสนะอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอทะคันหทะพันธทะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหันจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโกตะโทตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสาสนัง วีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายะสสิโนโมทันติ สหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสสะสัพพันตรายนิวารณสมัทธสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสาปุริสรักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัตถุตระสตะมังคลานุภาเวนะชพนรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาระมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปาระมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญา นุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเชตาเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสธรรมคันธานุภาเวนะนวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมัคคา นุภาเวนะอัฏฐสมาปติญานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะทัสสพลญานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยะรัต รัตนัตยะสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตวัสส ชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสัพพะ ตะวะนะภูมิคังคามหาสมุทาอารักขกาเทวตาสทามตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทธาโสถีภวันตุเตนักขตยักขภูตานังปปะขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตยักขภูตานังปปะขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเวนักขตยักขภูตานังปปะขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปทเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนานวากเมยยะนปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะติตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ตัทธะตัทธะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกระโตโหติ สันโตอจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นผู้ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สาธุ จบคลิปที่สองครับ